เห็นไตรลักษณ์ในทุกข์จึงพ้นจากมันได้ ทำไมบางความทุกข์ จึงอยู่กับเรานานเหลือเกิน ทั้งที่เราก็พยายามลืม พยายามเข้าใจ พยายามให้อภัย หรือแม้กระทั่ง พยายามไม่คิดถึงมันเลยด้วยซ้ำ แต่กลับยิ่งรู้สึกว่ามันยังวงเวียนเหมือนเงาตามตัว เคยสังเกตไหมว่าทุกบางอย่างที่เรารู้ตัวว่ากำลังทุกข์อยู่ กลับกลายเป็นทุกข์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เมื่อเราไปต่อต้านมัน ทุกข์จากการพลัดพราก ไม่อยากยอมรับว่าคนที่รักจากไป ทุกข์จากความผิดหวัง ไม่อยากเชื่อว่าเราทำไม่ได้ ทุกข์จากความเสียหน้า อยากให้คนยอมรับในสิ่งที่เราภูมิใจ แต่ยิ่งไม่อยากยอมรับ ยิ่งผูกแน่น ลองนึกถึงเวลาที่ใครสักคน โยนหินก้อนใหญ่ลงกลางสนาม เราเห็นคลื่นกระจายเป็นวง แต่แทนที่จะปล่อยให้มันสงบ เรากลับลงมือไปกวนมันให้มากขึ้น เพราะเรารับไม่ได้กับภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยว รับไม่ได้ที่น้ำไม่ใสราบเรียบเหมือนเดิม น้ำจึงไม่เคยหยุดไหว ทุกข์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเราไม่เห็นตามความเป็นจริงว่า มันแค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วเปลี่ยนไป เราก็จะพยายาม เข้าไปจัดการ จับมันไว้ ขัดขืนมัน หรือผลักไสมัน แต่ยิ่งทำแบบนั้น ยิ่งเหนื่อยยิ่งผูก พระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรลักษณ์ไว้ชัดเจน ทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง เป็นทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และเป็นอนัตตา ไม่ใช่สิ่งที่ ควบคุมบังคับให้เป็นอย่างใจได้ หากเห็นความทุกข์ตามไตรลักษณ์นี้ได้จริง ความทุกข์ก็ไม่กลายเป็นภาระ เด็กคนหนึ่งหกล้ม ร้องไห้เพราะเจ็บ แต่เมื่อได้เห็นแผลแล้ว รู้ว่ามันไม่หนักหนา ความกลัวจึงคลาย เราเองก็เช่นกัน บางครั้งการเห็นทุกอย่างชัดเจน ไม่ได้ทำให้มันหนักขึ้น แต่กลับทำให้เราไม่หลงเข้าไปในภาพลวงของมัน บางคนถามว่า แล้วจะรู้ได้อย่างไร ว่ากำลังหลงอยู่ในทุกข์ คำตอบง่ายที่สุดคือ เมื่อใจไม่เป็นอิสระ นั่นแหละ คือหลง เราหลงว่าทุกข์จะอยู่อย่างนี้ตลอด เราหลงว่ามันเป็นเพราะใครบางคนต้องรับผิด เราหลงว่าถ้าไม่ได้ดั่งใจ เราจะไม่มีความสุข แต่ทุกสิ่งที่เราหลงล้วนเปลี่ยนได้ และเปลี่ยนอยู่เสมอ ผู้ที่เห็นไตรลักษณ์ในทุกข์ จะเริ่มปล่อยมือ ไม่ใช่เพราะหมดหวัง แต่เพราะเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใด ควรแบกไว้เกินจริง เหมือนคนถือถุงทราย แรกๆอาจไม่หนัก แต่ถ้าถือไว้นาน โดยไม่รู้ว่าปล่อยได้ สุดท้ายก็หมดแรงโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจเริ่มเห็นตามความเป็นจริง ว่าแม้แต่ทุกข์ก็ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนถาวร ไม่อยู่ในอำนาจเรา การวางจึงเป็นไปเอง โดยไม่ฝืน จิตที่เคยเกาะเกี่ยวความรู้สึก ค่อยๆถอยออกมาดู เหมือนคนยืนอยู่ริมฝั่ง มองดูแม่น้ำไหลผ่าน ไม่ต้องลงไปว่าย ไม่ต้องต้านกระแส เพียงรู้ว่ามันก็แค่ไหลไป การเห็นทุกข์จึงไม่ใช่การหลบตา แต่เป็นการมองอย่างซื่อตรง ไม่มีการใส่อารมณ์เพิ่ม ไม่มีการขยายความเจ็บ เมื่อเห็นไตรลักษณ์ในทุกข์ได้ชัด ใจจะไม่ดิ้น ไม่หนี ไม่กลัว เพราะรู้ว่าทุกข์มาแล้วก็ไป เหมือนลมหายใจ เหมือนเงาเมฆ เหมือนเสียงนาฬิกาที่ดัง แล้วเงียบไปเอง ใครที่ยังติดอยู่ในทุกข์ ลองหยุดนิ่งเงียบสักพัก ไม่ต้องเร่งรีบแก้ ไม่ต้องเร่งลืม แค่ค่อยๆมองมันอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เราอยากให้มันเป็น เพียงเท่านี้ ใจจะค่อยๆคคลาย และเริ่มเห็นแสงของอิสรภาพ ที่อยู่ตรงปลายทาง ของความเข้าใจนั้นเอง เมื่อใจเริ่มคลายจากความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะได้คำปลอบใจ ไม่ใช่เพราะมีใครมายืนยันว่าเราทำถูกแล้ว แต่เพราะเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ว่ามันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป มันแค่อยู่ชั่วคราว และจะจางไปเหมือนทุกสิ่งที่ผ่านมาในชีวิต ลองนึกถึงช่วงวัยเด็ก เคยร้องไห้เพราะโดนเพื่อนแย่งของเล่น ตอนนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย แต่วันนี้จำชื่อของเล่นชิ้นนั้นได้หรือไม่ เรื่องทุกข์ในวันนี้ก็ไม่ต่างกัน อีกสิบปีข้างหน้า เราอาจย้อนกลับมามอง แล้วยิ้มให้กับความทุกข์ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ความรู้สึกเปลี่ยนได้ ความเข้าใจเปลี่ยนได้ และเราก็เปลี่ยนได้ แต่การเปลี่ยนที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการพยายามวิ่งหนีความทุกข์ ไม่ใช่การคิดบวกจนไม่เหลือพื้นที่ให้ความจริง แต่เป็นการหยุดอยู่กับความทุกข์อย่างสงบ มองมันด้วยใจกลางที่นิ่งพอจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่เปลี่ยน เหมือนนาฬิกาทรายที่เรากลับหัว เม็ดทรายจะร่วงลงทีละเม็ดอย่างช้าๆ แต่ไม่หยุด ในที่สุดมันก็หมด ทุกข์ก็เช่นกัน เมื่อปล่อยให้มันร่วงไปโดยไม่กวน มันจะหมดไปด้วยตัวของมันเอง ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่เปลี่ยนอยู่เสมอ วันนี้ร้องไห้ พรุ่งนี้อาจหัวเราะ ตอนเช้าเครียด ตกเย็นอาจลืมไปแล้วว่ากังวลเรื่องอะไร ใครที่เข้าใจธรรมดาของสิ่งเหล่านี้ จะไม่ยึดติดกับอารมณ์ จะไม่กอดความคิดแน่นเกินไป จะไม่เอาตัวตนไปปะปนกับความรู้สึกชั่วคราวเหล่านั้น ใจที่ฝึกเห็นไตรลักษณ์ จะเหมือนเรือที่ลอยอยู่ในน้ำ แม้คลื่นแรง แต่ไม่จม เพราะไม่ได้สร้างรูรั่วจากความหลง ไม่ได้แบกน้ำเข้ามาเอง มีคนเคยพูดว่า สิ่งที่หนักไม่ใช่เพราะมันหนัก แต่เพราะเรายกมันไว้นานเกินไป การวางทุกข์ไม่ได้แปลว่าทำเป็นไม่รู้สึก แต่คือการรู้สึกอย่างมีสติ เห็นอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ขยายความ โดยไม่กดข่ม แม้แต่ความทุกข์ก็มีคุณ เพราะมันทำให้เราหยุดวิ่ง หยุดหลอกตัวเอง หยุดคิดว่าเราควบคุมทุกอย่างได้ บางครั้ง ทุกข์มาเพื่อให้เราเห็นธรรม ไม่ใช่เห็นว่าโลกโหดร้ายแค่ไหน แต่เห็นว่าใจเรายังถูกอะไรจูงไป และถ้าเห็นได้ว่า แม้แต่ความทุกข์ก็เปลี่ยน ก็ไม่ใช่ของเรา ก็ไม่มีตัวตนถาวร วันนั้นเอง ใจจะเริ่มเป็นอิสระ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างดีพร้อม ไม่ต้องรอให้ใครมาเข้าใจ ไม่ต้องรอคำขอโทษที่อาจไม่มีวันมา แค่เห็นทุกข์เป็นทุกข์ ไม่ใช่เราที่ทุกข์ ไม่ใช่เขาที่ทำให้เราทุกข์ แต่เป็นเพียงสภาพที่เกิดขึ้นชั่วคราว แล้วก็ดับไป เหมือนฝนที่ตกลงมาแล้วหยุด เหมือนเสียงที่ดังขึ้นแล้วเงียบ เหมือนใจที่วันนี้เศร้า แต่วันหนึ่งก็จะเบาขึ้นได้เอง เมื่อมองเห็นไตรลักษณ์ในทุกข์ได้ชัด ใจก็ไม่ใช่เหยื่อของมันอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้สังเกต ผู้เข้าใจ ผู้เดินออกจากมันได้ โดยไม่ต้องหนี และนั่นแหละ คืออิสรภาพที่แท้จริง คือความเบาสบายที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใด คือความพ้นทุกข์ที่เริ่มจากการเห็น ว่าทุกข์ก็ไม่เที่ยง เพียงเท่านี้ ใจจึงเริ่มหยุดดิ้น และเริ่มนิ่งอย่างสง่างามในความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เพราะเมื่อหยุดดิ้น ใจจึงเริ่มฟัง ไม่ใช่ฟังเสียงจากภายนอก แต่ฟังเสียงภายในที่เงียบสงบอย่างลึกซึ้ง เสียงของความเข้าใจ ที่ไม่ต้องผ่านถ้อยคำ ไม่ต้องผ่านเหตุผล เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเอง เมื่อใจหยุดวิ่งไล่ และยอมมองให้เห็นจริงว่า ทุกอย่างในชีวิตนี้ ผ่านมาเพื่อผ่านไป ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้นานเท่าความหลงยึด แต่เมื่อเลิกยึด สิ่งนั้นก็ไม่มีอำนาจอะไรกับเราอีก เหมือนคนถือถ่านไฟ ยิ่งกำไว้แน่น ยิ่งร้อนมือ แต่พอคลายมือ ปล่อยมันลง ความร้อนก็ไม่เผาเราอีก ความทุกข์ก็เป็นอย่างนั้น มันเผาเราได้ ก็เพราะเรายึดแน่นว่าเป็นของเรา พอเห็นว่าไม่ใช่ของเรา มันก็กลายเป็นแค่สภาพหนึ่งในชีวิต แค่เมฆก้อนหนึ่งที่ลอยผ่านฟ้า บางวันฟ้าหม่น บางวันฟ้าสว่าง แต่ฟ้าก็ยังคงเป็นฟ้า ใจที่ฝึกเห็นไตรลักษณ์ จึงเป็นเหมือนท้องฟ้า ไม่หวั่นไหวกับเมฆ ไม่อ่อนไหวกับฝน เพราะรู้ว่าทุกอย่างแค่ผ่านมา บางครั้งเราอาจยังหลงลืม อาจยังเผลอยึด อาจยังเจ็บซ้ำ แต่นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นคือความจริงของผู้เดินทาง ที่ยังหายใจอยู่ ยังเรียนรู้ได้ ยังเห็นใหม่ได้ในทุกวัน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก ไม่ต้องเปลี่ยนใคร ไม่ต้องเปลี่ยนอดีต แค่เปลี่ยนมุมมองที่เรามองสิ่งเหล่านั้น จากมุมของความยึด มาเป็นมุมของผู้เห็นไตรลักษณ์ ชีวิตอาจยังเหมือนเดิม งานยังเหนื่อย คนยังวุ่นวาย ปัญหายังมี แต่ใจจะไม่เหมือนเดิมอีก ใจที่เห็นความไม่เที่ยง จะไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น ใจที่เห็นความเป็นทุกข์ จะไม่เรียกร้องความสุขจากสิ่งที่ให้ไม่ได้ ใจที่เห็นความไม่มีตัวตน จะไม่หลงไปเป็นเหยื่อของอารมณ์หรือความคิด เพราะความทุกข์ที่พ้นไปได้ ไม่ใช่ทุกข์ที่ถูกแก้ แต่เป็นทุกข์ที่ถูกเข้าใจ และเมื่อเข้าใจ มันจะไม่ต้องหายไปทันที แต่มันจะไม่มีอำนาจเหนือใจอีกต่อไป เหมือนแผลที่ยังมีอยู่ แต่ไม่เจ็บอีกแล้ว เพราะเราหยุดไปกดมันไว้ซ้ำๆ สุดท้าย การเห็นไตรลักษณ์ในทุกข์ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่ธรรมะสูงส่ง แต่คือความจริงที่อยู่ใกล้เพียงใจเดียว เมื่อใจยอมเปิด เมื่อใจยอมดู เมื่อใจยอมอยู่กับความจริงที่เป็นไป ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเอาชนะ แค่เห็นอย่างที่มันเป็น แค่นั้นเอง จากจุดนั้น ใจจะเริ่มเปลี่ยน ไม่เพราะอยากเปลี่ยน แต่เพราะมันคลายเอง เหมือนน้ำแข็งที่ไม่ต้องไปทุบ แค่ปล่อยให้แสงอาทิตย์ส่อง มันจะละลายเองอย่างอ่อนโยน และในแสงนั้นเอง ใจจะค่อยๆพ้นจากทุกข์ โดยไม่ต้องไปที่ไหน โดยไม่ต้องรอเมื่อไหร่ พ้นในที่ที่อยู่ ในใจที่เข้าใจ ในปัจจุบันที่เพียงพอ และนั่นคือความสงบ ที่ไม่มีเงื่อนไขใดต้องเติมอีกเลย